ในห้องเรียนที่สว่างไสวเต็มไปด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความกระตือรือร้นนักเรียนนั่งเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบทุกคนสวมเครื่องแบบนักเรียนไทยแบบดั้งเดิม เด็กผู้ชายสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดตากับกางเกงขาสั้นสีเข้มผมถูกหวีอย่างเรียบร้อยส่วนเด็กผู้หญิงสวมเสื้อสีขาวกับกระโปรงสีน้ำเงินผูกผมหางม้าอย่างเป็นระเบียบ พวกเขาเป็นกลุ่มเยาวชนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง และชีวิตชีวาส่งเสียงพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นเสียงหัวเราะ และบทสนทนาของพวกเขาดังคลอเคล้าไปทั่วห้อง ที่หน้าชั้นเรียนคุณครูชาติรีผู้เป็นครูที่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น และความรักในการสอนยืนอยู่ด้วยท่าทีอบอุ่นเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนกับกางเกงขายาวสีคากีรอยยิ้มอ่อนโยนปรากฏบนใบหน้าเสมอ ความอดทนของเขาแสดงออกในทุกปฏิสัมพันธ์กับนักเรียนขณะเตรียมเข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับการทักทายภาษาอังกฤษ สวัสดีตอนบ่ายนักเรียนทุกคน เขากล่าวด้วยน้ำเสียงชัดเจน และเป็นมิตรนักเรียนเงียบลงทันทีและตั้งใจฟัง วันนี้เราจะมาเรียนรู้การทักทายเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ นักเรียนตั้งใจฟังขณะที่ครูชาตรีอธิบายถึงความสำคัญของการทักทายอย่างสุภาพ การทักทายคือความประทับใจแรกที่เรามอบให้ผู้อื่น เขากล่าวพร้อมใช้มือประกอบคำพูด จึงสำคัญที่เราจะต้องทั้งสุภาพและจริงใจ จากนั้นเขาเขียนคำทักทายทั่วไปลงบนกระดานเช่น Hello Hi Good morning และ Good evening นักเรียนรีบจดตามลงในสมุดอย่างขมักเขม้น ตอนนี้เรามาฝึกพูดด้วยกันนะครับ ผมจะพูดคำทักทายแล้วพวกเราพูดตาม เขาเริ่มด้วยคำว่า Good morning และนักเรียนทุกคนตอบรับพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง ตลอดคาบเรียนครูชาตรีให้เด็กๆ จับคู่กันฝึกทักทาย ซึ่งกันและกันคอยแก้ไขการออกเสียงอย่างใจเย็นพร้อมให้กำลังใจอย่างนุ่มนวล นักเรียนบางคนหัวเราะคิกคักเมื่อพูดผิดแต่คุณครูชาตรีก็ไม่เคยหมดความอดทน เมื่อบทเรียนดำเนินไปห้องเรียนก็เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่น และเสียงทักทายอย่างเป็นมิตรนักเรียนผลัดกันพูดคุยฝึกใช้วลีต่างๆ และยิ่งมั่นใจมากขึ้นในทุกครั้งที่ฝึก เสียงหัวเราะและรอยยิ้มสดใสปรากฏอยู่ทั่วห้องแสดงถึงความสุขในการเรียนรู้ของเด็ก ฮ่าฮ่า ในที่สุดคุณครูชาติรี ก็สรุปบทเรียนด้วยคำชมที่แสนอบอุ่น วันนี้ทุกคนทำได้ดีมากครับ เขากล่าวด้วยสายตาเปี่ยมความภาคภูมิใจ จำไว้นะครับการฝึกฝนคือกุญแจสู่ความสำเร็จฝึกใช้คำทักทายเหล่านี้บ่อยๆ แล้วทุกคนจะเก่งขึ้นแน่นอน เสียงกริ่งดังขึ้นบ่งบอกว่าคาบเรียนสิ้นสุดลงนักเรียนเริ่มเก็บของเตรียมออกจากห้องพร้อมพูดคุยกันอย่างสนุกสนานถึงคำทักทายที่ตนชอบ ขณะที่นักเรียนทยอยเดินออกจากห้องคุณครูชาติรียืนมองพวกเขาด้วยรอยยิ้ม และความรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนช่วยให้เด็กๆก้าวอีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในการเรียนรู้ทักษะภาษาใหม่